ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
各位听众大家好
各位听众，大家好。
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการสอนภาษาจีนชุด ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน
日常汉语。
ดำเนินรายการโดยผมถากูลพัฒน์ภัทรศินอังกูล
ดิฉันปิญชาสาเกต
สำหรับในวันนี้นะครับเป็นตอนที่ 9 มีชื่อตอนว่าตลาดอาหารทะเล จะมีเนื้อหาบทสนทนาเป็นยังไงนั้น เราไปฟังบทสนทนากันเลยดีกว่าครับ
又大又新鲜的螃蟹和龙虾，快来看看！
螃蟹不错，怎么卖？
1公斤500铢，龙虾1公斤400铢。
鱿鱼和生蚝呢？
鱿鱼1公斤250铢，生蚝1公斤300铢。
帮我称一下这两条三文鱼有多重。
两条一起有5公斤重。
这些都要了，帮我洗干净，我一会儿回来取。จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปนะครับเรามาทวนกันทีละประโยค ประโยคแรกพูดว่า
又大又新鲜的螃蟹和龙虾，快来看看！
又大又新鲜的螃蟹和龙虾，快来看看。ปูและกุ้ง lobster ทั้งใหญ่ทั้งสด รีบมาดูกันเร็วค่ะ ปูและกุ้ง lobster เรียกว่า螃蟹和龙虾螃蟹和龙虾ปู螃蟹螃蟹และเหอเหอกุ้ง lobster เรียกว่าหลง虾หลง虾ปูและกุ้ง lobster 螃蟹和龙虾螃蟹和龙虾。
ใหญ่ ต้า ต้า สด สดใหม่ 新鲜新鲜ทั้ง 又又ทั้งใหญ่ทั้งสด พูดว่า又大又新鲜又大又新鲜ที่ซึ่งอัน ใช้เป็นคำเชื่อมนะครับ ออกเสียงว่า เตอะ เตอะ ปูและกุ้ง lobster ที่ทั้งใหญ่ทั้งสด พูดว่า又大又新鲜的螃蟹和龙虾。又大又新鲜的螃蟹和龙虾รีบมาดูกันเร็วค่ะ รีบมาดู快来看看快来看看รีบ快快มา来来รีบมา快来快来ดูดูดู看看看看รีบมาดู รีบรีบมาดู พูดว่า快来看看快来看看ปูและกุ้ง lobster ทั้งใหญ่ทั้งสด รีบมาดูกันเร็วค่ะ又大又新鲜的螃蟹和龙虾，快来看看。又大又新鲜的螃蟹和龙虾，快来看看。ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
又大又新鲜的螃蟹和龙虾，快来看看！
ประโยคต่อไปนะครับ พูดว่า
螃蟹不错，怎么卖？
螃蟹不错怎么卖ปูไม่เลวเลยทีเดียว ขายยังไงครับ ปูเรียกว่าผังเช่ผังเช่ เลว ไม่ดี ชั่ว ชั่ว ไม่ ปู้ ปู้ หรือออกเสียงอีกอย่างหนึ่งว่า ปู ปู ไม่เลวพูดว่า ปูชั่ว ปูชั่ว ไม่เลว ก็คือหมายถึงดีนั่นเองนะครับ ปู ไม่เลวพูดว่า ผังเชี่ยปูชั่ว
สถานีวิทยุศึกษา
ผังเชี่ยปูชั่ว ขายอย่างไร ขายยังไง พูดว่า怎么卖怎么卖ขาย ไม่ ไม่ อย่างไร ยังไง ใช้ถามวิธีนะครับ ออกเสียงว่า怎么怎么ขายอย่างไร ขายยังไง พูดว่า怎么卖怎么卖ปูไม่เลวเลยทีเดียว ขายยังไงครับ螃蟹不错怎么卖螃蟹不错怎么卖ทวนอีกครั้งนะครับ
螃蟹不错，怎么卖？
ประโยคต่อไปนะครับ พูดว่า
1公斤500铢，龙虾1公斤400铢。
一公斤500铢，龙虾一公斤400铢1กิโล500บาท ส่วนกุ้ง lobster 1กิโล400บาท1กิโล500บาท พูดว่า一公斤500铢一公斤500铢1กิโล一公斤一公斤กิโล กิโลกรัม ออกเสียงว่า กงจิน กงจิน 1เลข1อี อี1กิโล ออกเสียงว่า อี้กงจิน อี้กงจิน500บาท อูป่ายจู อูป่ายจู บาท ค่าเงินบาท จู จู500五百五百ห้าเลขห้าอูอูร้อยหลักร้อยป่ายป่าย500พูดว่า五百五百500บาท五百铢五百铢1กิโล500บาท一公斤五百铢一公斤五百铢ประโยคต่อมานะครับ กุ้ง lobster 1กิโล400บาท พูดว่า龙虾一公斤400铢龙虾一公斤400铢กุ้ง lobster ออกเสียงว่าหลง虾หลง虾1กิโล一公斤一公斤400บาท四百铢四百铢สี่เลขสี่ออกเสียงว่า四四400四百四百400บาท四百铢四百铢กุ้ง lobster 1กิโล400บาท龙虾一公斤400铢龙虾一公斤400铢ทวนอีกครั้งนะครับ1กิโล500บาท กุ้ง lobster 1กิโล400บาท พูดว่า一公斤500铢龙虾一公斤400铢一公斤500铢龙虾一公斤400铢ทวนประโยคอีกครั้งนะครับ
1公斤500铢，龙虾1公斤400铢。
ประโยคต่อไปนะครับพูดว่า
鱿鱼和生蚝呢？
鱿鱼和生蚝呢ปลาหมึกและหอยนางรมล่ะครับ ปลาหมึกเรียกว่า鱿鱼鱿鱼และใช้เป็นคำเชื่อมออกเสียงว่าเหอ
สถานีวิทยุศึกษา
เหอหอยนางรมเรียกว่า生蚝生蚝ปลาหมึกและหอยนางรมล่ะครับ鱿鱼和生蚝呢鱿鱼和生蚝呢ทวนอีกครั้งนะครับ
鱿鱼和生蚝呢？
ประโยคต่อไปนะครับ
鱿鱼1公斤250铢，生蚝1公斤300铢。
鱿鱼1公斤250铢，生蚝1公斤300铢ปลาหมึก1กิโล250บาท หอยนางรม1กิโล300บาท ปลาหมึก1กิโล250บาทพูดว่า鱿鱼1公斤250铢鱿鱼1公斤250铢ปลาหมึก鱿鱼鱿鱼1กิโล一公斤一公斤กิโลกิโลกรัม公斤公斤1กิโลกรัมหรือ1กิโลพูดว่า一公斤一公斤ปลาหมึก1กิโล鱿鱼1公斤鱿鱼1公斤250บาท250铢250铢บาทจูจู50 50 50 200 200 200 250พูดว่า250 250 250 บาท250铢250铢 ปลาหมึก1กิโล250 บาทพูดว่า鱿鱼1公斤250铢鱿鱼1公斤250铢หอยนางรม1กิโล300 บาท生蚝1公斤300铢生蚝1公斤300铢หอยนางรมเรียกว่า生蚝生蚝1กิโล一公斤一公斤หอยนางรม1กิโล生蚝一公斤生蚝一公斤300 บาท300铢300铢3เลข3三三ร้อย หลักร้อย ป่าย ป่าย300三百三百300 บาท300铢300铢หอยนางรม1กิโล300 บาทพูดว่า生蚝1公斤300铢生蚝1公斤300铢ปลาหมึก1กิโล250 บาท หอยนางรม1กิโล300 บาทพูดว่า鱿鱼1公斤250铢生蚝1公斤300铢鱿鱼1公斤250铢生蚝1公斤300铢ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
鱿鱼1公斤250铢，生蚝1公斤300铢。
ประโยคต่อไปนะครับ
帮我称一下，这两条三文鱼有多重？
帮我称一下，这两条三文鱼有多重？ช่วยชั่งปลาแซลมอนสองตัวนี้ให้ผมหน่อย ว่าหนักเท่าไหร่ ช่วย ช่วยเหลือ ปัง ปัง ผม ฉัน ออกเสียงว่า 我我ช่วยผม ช่วยฉัน 帮我帮我ช่าง ชั่งน้ำหนัก เชิง เชิง หน่อย นิดหน่อย 一下一下ช่วยฉันชั่งน้ำหนักหน่อย
สถานีวิทยุศึกษา
帮我称一下帮我称一下ปลาแซลมอนเรียกว่า三文鱼三文鱼ปลาแซลมอนสองตัวนี้这两条三文鱼这两条三文鱼条条ตัวใช้เป็นคำลักษณนามของปลาสองตัวเหลี่ยงเถียวเหลี่ยงเถียวสองออกเสียงว่าเหลียงเหลียงนี่หรือนี้เจ้อเจ้อสองตัวนี้这两条这两条ปลาแซลมอนสองตัวนี้พูดว่า这两条三文鱼这两条三文鱼หนักเท่าไหร่ มีน้ำหนักเท่าไหร่有多重有多重ช่วยผมชั่งปลาแซลมอนสองตัวนี้ว่าหนักเท่าไหร่พูดว่า帮我称一下这两条三文鱼有多重帮我称一下这两条三文鱼有多重。
ทวนทั้งประโยคอีกครั้งนะครับ
帮我称一下，这两条三文鱼有多重？
ประโยคต่อไปนะครับ
两条一起有5公斤重。
两条一起有5公斤重。สองตัวนี้รวมกันหนัก5กิโลค่ะสองตัวเหลี่ยงเถียวเหลี่ยงเถียวด้วยกัน一起一起มี有有หนักน้ำหนักจงจง5กิโลอู่กงจินอู่กงจินหนัก5กิโลอู่กงจินจงอู่กงจินจงมีน้ำหนัก5กิโลพูดว่า有5公斤重有5公斤重มีน้ำหนักรวมกัน5กิโล一起有5公斤重一起有5公斤重สองตัวนี้มีน้ำหนักรวมกัน5กิโล两条一起有5公斤重两条一起有5公斤重ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
两条一起有5公斤重。
ประโยคสุดท้ายนะครับพูดว่า
这些都要了，帮我洗干净，我一会儿回来取。
这些都要了，帮我洗干净，我一会儿回来取。เอาหมดนี่เลยครับ ช่วยผมล้างให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอา เอาหมดนี่เลย พูดว่า这些都要这些都要เหล่านี้这些这些ล้วนทั้งหมด都都เอาต้องการ要要ทั้งหมดนี้ล้วนต้องการ หรือจะพูดว่า เอาทั้งหมดนี้เลย ต้องการทั้งหมดนี้เลย พูดว่า这些都要了。这些都要了。ทั้งหมดนี้ล้วนต้องการหมดเลย ช่วยผมล้างให้สะอาดนะครับ帮我洗干净。帮我洗干净。ช่วยผม帮我帮我ล้าง洗洗สะอาด ให้สะอาด干净干净ล้างให้สะอาด พูดว่า洗干净洗干净ช่วยผมล้างให้สะอาด帮我洗干净帮我洗干净เดี๋ยวผมกลับมาเอา我一会儿回来取。我一会儿回来取。ผม我我เดี๋ยว สักครู่一会儿一会儿กลับ回回มา来来เอา取
สถานีวิทยุศึกษา
取กลับมาเอา回来取回来取เดี๋ยวผมกลับมาเอา我一会儿回来取。我一会儿回来取เอาหมดนี่เลยครับ ช่วยผมล้างให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอา这些都要了，帮我洗干净。我一会儿回来取。这些都要了，帮我洗干净。我一会儿回来取。ทวนประโยคสุดท้ายอีกสักครั้งนะครับ
这些都要了，帮我洗干净，我一会儿回来取。
ต่อไปนะครับ เรามาทวนคำศัพท์กันทีละคำ คำแรกนะครับ คือคำว่า อาหารทะเล
海鲜，海鲜。
ตลาด
市场，市场。
ปูเรียกว่า
螃蟹，螃蟹。
กุ้งล็อบสเตอร์
龙虾，龙虾。
ปลาหมึก
鱿鱼，鱿鱼。
หอยนางรม
生蚝，生蚝。
ปลาแซลมอน
三文鱼，三文鱼。
ใหญ่
大，大。
สดใหม่
新鲜，新鲜。
ชั่งน้ำหนัก
称，称。
น้ำหนักเรียกว่า
重，重。
กิโลกรัม
公斤，公斤。
คำว่าตัวใช้เป็นคำลักษณนามของปลา
条，条。
ด้วยกัน
一起，一起。
พวกนี้เหล่านี้
这些，这些。
ช่วยเหลือ
帮，帮。
ล้าง
洗，洗。
สะอาด
干净，干净。
กลับมา
回来，回来。
และคำสุดท้ายนะครับคือคำว่ารับหรือเอาพูดว่า
取，取。
จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้พบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
各位听众，我们下次再见。
各位听众我们下次再见。